พูดดีๆก่อน
สวัสดีครับผมวันนี้คุณอยู่ในช่อง Phimphich06 เปลี่ยนชื่อเรื่องด้วยสวัสดีครับผมวันนี้คุณอยู่กับ เดเซอร์ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าแต่ก็ช่างเถอะวันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่าไหนบอกหน่อย
map ที่มีชื่อว่า Into the Hotel The Hotel The Hotel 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 Hotel
ว้าวเดี๋ยว Hotel
นี่คือกล้องของเรา
นี่ครับเคมนะครับผม สาวหาย
เคมก็คือกล้องนั่นแหละ
แล้วแม่งกล้องไม่ แม่งแล้วคอมพิวเตอร์ไม่มีนะ
พี่ไงคอมพิวเตอร์ไม่คอมพิวเตอร์
เออมาแล้ว โอ้มาแล้วโอ้มาแล้ว
มันมาแล้วเหรอ อยู่ชั้น 4 นะ
โอ้มาแล้ว มองกล้องด้วย แหมฟันสวยมากเลย
สวยมากเลยนะ แป๊บเดียวมันก็จะเดินมาแล้ว ไม่กลัวหรอกเกมนี้มันเกิดฟรีหลายรอบนะครับ
เกิดฟรีหลายรอบนะครับผม
เราจะตายแค่ไหนมันก็เกิดฟรีได้
น่าสมเพช
เกิดฟรีได้ทุกรอบอ่ะไม่เป็นตายรอบไหนก็ทุกรอบ
ใช่
แต่ถ้าคุณตายแล้วก็คุณเริ่มใหม่แน่
ใช่ เริ่มใหม่หมดเลย
ใช่
ตั้งแต่เข้ามาในห้องอ่ะ
แต่เราได้แบตไงเราได้แบตตัวเมื่อกี้ไงได้แบตกี่ตัวนะจ๊ะตัวที่หนึ่งตัว ได้เราได้ เหรียญตาตรงนั้นแล้วก็ตู้เหรียญตาตรงนี้แล้วก็นี่น้อง
น้อง
อยู่ในเตียงใต้เตียง
นุ้ย
แล้วก็ทีวีใช่เรา ได้
Welcome home
เหรียญตา
ใช่ไหม
หนึ่งประตูห้องน้ำตัวที่อยู่ในประตูห้องน้ำแล้วก็ตัวที่อยู่ในทีวีแล้วก็ตัวที่อยู่ใต้เตียงครับ ตู้แค่นั้น
แล้วก็ตัวที่อยู่ใต้เตียงคือน้องเอง
ใช่
น้องจระเข้ไม่รู้อ่ะ
สีดำ
โคตรดำมาเร็วๆ มาแล้ว
จริงดิ โอ้พี่ตายไม่ทัน
โอ้
ไม่ต้องห่วงนะครับน้องพี่เกิดฟรี
โอ้ โอ้ ฮะ
เกิดฟรีเลย
โอ้
พี่มาแล้ว
เวรกรรมแล้วไง
เวรกรรมแล้วพี่เวรกรรมแล้วน้อง
โอ
พี่ปิด้ไฟไม่ทันเอีย
แวะ
เกิดตรงเตียงนี้เลยเหรอ
เกิดเฟ
อะไรน้องพี่ขยับไม่ได้ถ้าไม่มีคนอีกคนนึงมา ได้ พี่ขยับไม่ได้ ถ้าไม่มีอีกคนหนึ่งมา ส่วนเราเล่นสองคนโอเคนั่นไงว่าแล้ว
ฮะ
เว้ยปะโถเอ้ยน้อง
ปะโถ
เพิ่มเสียงให้พี่หน่อยก็ได้นะเอาจริงๆมันควรที่จะเป็นเสียงแบบ
เพิ่มเสียงสุดแล้ว
โคตรดังอ่ะเราจะได้แบบได้ยินแบบชัดแจ๋วชัดเจนแบบ Free Fire ไม่ใช่
Free Fire เกมกลาง
ชัดเจ้งชัดเจนชัดแจ๋วชัดโจ้น
ใช่
ก็แบบเพิ่มเสียงให้มันชัดเจนชัดแจ๋วชัดโจ้นชัดจี้อ่ะ เข้าใจป่ะน้อง
เข้าใจ พอเราเล่นเสร็จแล้วเราจะมาดูเหรียญตากันครับผม
เหรียญซาแบทที่เราได้
และ
คือตัวที่อยู่ในใต้เตียงน่ะ
คือน้อง
ในภา พจริงๆมันจะมีตาอย่างเดียวนะในภาพจริงๆ
ใช่
แต่พอเราอยู่ในใต้เตียงเราก็จะเห็นน้องเลย
น้องเลย
มันมายังโอ้มันมาแล้วอยู่ที่เคม3แล้วมันก็กำลังขึ้นลิฟต์ไป ใช่กล้องมันซ่าแล้วมันขึ้นลิฟต์ไปแล้วอยู่ที่เคม4แล้ว
อ่ะเปิดลิฟต์มาดิ
ใช่ไหมนั่นไง
โอ้
ตายเองหลายรอบมากเลย
มาเลย
เองนี่มันตัวปัญหาจริงเลยนะ แล้วเกลียดเอง
ได้
ถึงแม้ฟันจะสวยก็เถอะ
ฟันสวยมาก
อยากต่อยฟันมันนะ
อยากเอาฟันไปยัดเข้าท้อง เข้าปาก
ไว้นะ
ปิดไฟ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง น้องแอบน้องออกมาก่อนสิเดี๋ยวโดนตาย
เดี๋ยวโดนน้องขย่ำ
รอก่อนเดี๋ยวพี่จะอยู่หน้า ตรงนี้ไว้แล้วกัน
ไปแล้ว
น้องดูกล้องให้พี่หน่อยสิ ดูเกียร์ไม่พี่หน่อย
ไม่อยู่แล้ว อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว
อยู่แล้วเหรอ
แสดงว่าอยู่เลยกำลังขึ้นคอม ยัง อะไร ใครมันแบ้วะ
เอามันมาแล้ว บาย
ไป
โตเกือบไปแล้วเมื่อกี้ดีนะมันมีเสียงเปิดประตูพอดีนะโตก็สร้างได้คนดี
เกือบตาย
โอ้เกือบแล้วทำไมเสียงมันเบาเลยวะ คือไอตัวนี้นะมันจะทำให้เราซวยกันหมดถ้าเราเปิดไฟทิ้งไว้
แต่บอกไว้ก่อนนะไม่ใช่คอมนะอันนี้ไม่ได้อัดเสียงใครไม่รู้นะไม่ได้อัดเสียงพวกเรานะใช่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 ไหมใช่ใช่ใช่
ใช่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 
ใช่อัดเสียง
มันคือเสียงเลย
ใช่ มาก็คือแบบ ผมเป็นโทรศัพท์ไงเลยไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาไง คอมพิวเตอร์
ออกมาได้แล้วหนุ่มน้อย เดี๋ยวโดนแดก อะไรหนุ่มน้อยแล้วต้อง ทีวีมันก็แปลกๆเหมือนกันตู้มันก็แปลกๆเหมือนกัน เตียงก็แปลกๆเหมือนกันเอาแปลกๆทั้งหมดแนว
ต้องตอนใต้เตียง
แล้วตัวในตู้เราจะรับมือมันยังไง
คือแบบไม่รู้ เนี่ยอ่ะสอนอ่านเนี่ยอ่ะสอนอ่านเนี่ยอยู่บนโซฟา
โอ้โหแล้วเราจะอ่านเป็นเหรอ
ไม่รู้ เป็นภาษาอังกฤษ
ใช่ The TV
เอาก็คือเป็นไอตัวทีวีมันจะออกมาไง
Welcome home มาสิ
Welcome home มาดีแล้วก็ต้อง ซ่อนใต้เตียง
Find the room is room อะไรก็ไม่รู้อะ มายัง
เอ้า น้องอยู่ใต้เตียง
อ้าว เย้
<laughs> น้องอยู่ใต้เตียง เกิดฟรี
อ๋อถ้ามีเสียง
น้องอยู่ใต้เตียง
อ๋อโอ้ เกลียดมึง เกลียด มึงเป็น cameraman อะ
ไอ้ผีหลอกวิญญาณหลอนเล่นกูมาเลย มาดิมาดิมาดิมาดูกล้องตัวสิมาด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 ิ มาดิ มาดิ กูมาดิครับ ไม่มาถึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยครับเลย โอ้โห ใจมาก อยากมันไปอยู่ในถ้ำพอ
ก็ทะเลาะกันเลย
แค่ซ่อนใต้เตียง แล้วก็ปิดไฟ
เจอน้องจับโดเห็นหน้าน้องหรือยัง ใจเดียวด้วยสิ โดเหลือแค่3หัวใจ
แต่กูยังไม่ตาย
โดขยับไม่ได้ ตายแล้ว
ฮะ
ตายอีกแล้ว ตายอีกแล้วพี่ตายทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้นนะมันเป็นไรอ่ะ
เราแค่ต้องแอบในห้องน้ำหรือเปล่า
หรือเปล่าวะ
หรือว่าต้องออกไปข้างนอกแต่มันออกไม่ได้ดิประเด็นน่ะ
ใช่มันออกไม่ได้ ไหนดูซิว่ามันจะออกได้ไหม
ดูไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ได้จริงๆด้วย โถ่เอ้
ว้า
ย
ย